รูปหล่อสยบ ๒ พยัคฆ์รุ่นแรก ได้มีพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์แรม 15 ค่ำเดือน 12 ปีชวดมหามงคลฤกษ์ เป็นวันขอเงินพระจันทร์ หรือวันพระจันทร์ใหม่ เป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์ก่อขึ้นมาใหม่ เป็นวันที่พระจันทร์นั้นทรงพลังงานสูงสุด คือจันทาเทพมีพลังที่สุด และทรงพลังที่สุดในวันนั้น จึงเป็นฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อสยบ ๒ พยัคฆ์รุ่นแรก เชื่อกันว่าเสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจวาสนาบารมี รูปหล่อสยบ ๒ พยัคฆ์รุ่นแรก หลวงปู่สูนย์ จนฺทวณฺโณ พุทธคุณเมตตามหาอำนาจวาสนาบารมี มีโชคลาภมิได้ขาด สมกับคำกล่าวที่ว่า ชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกิน